ก็แน่นอนว่าสรุปภาพรวมสิ่งที่ต้องจับตามองก่อนนะครับ อย่างแรกการเมืองระหว่างประเทศ อิสราเอลปาเลสไตน์หรืออิสราเอลอิหร่านเองเนี่ยยังไม่จบ ยูเครนรัสเซียก็ยังไม่ได้จบเต็มที่ สอง เจรจาทางการค้ายังไม่จบมีปัญหากับเม็กซิโกแคนาดา ญี่ปุ่นเกาหลีใต้โอ้เต็มไปหมด ญี่ปุ่นอาจจะจบดีลไปแล้วนะครับแต่ว่ามีปัญหาไปหมดนะครับที่ยังจบไม่ได้โดยเฉพาะ อี ยู ด้วย แล้วก็จีนอาจจะมีสงครามการค้ารอบใหม่อีก นี่ต้องจับตามอง อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ ก็ยังต้องจับตามองทองคำอยู่ต่อไป แผนระยะสั้นคือทำอย่างไร ย่อซื้ออย่างเดียว สามพันสามร้อยสามสิบ เป็นแนวรับ หลุดไปหลุดรับอีกทีหนึ่ง สามพันสามร้อย ถ้าหลุด สามพันสามร้อย คัดอย่างเดียว ไม่มีเว้นนะครับ rebound ตรงนี้ สามพันสามร้อยหกสิบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ขายไปก่อน ถ้าขึ้นต่อไม่เป็นไรขายหมูไปนะครับ รอเก็บรอบหน้า เดี๋ยวราคาตรงนี้ยังไงก็ได้เห็นอย่างแน่นอน